สวัสดีค่ะ ฟ้า ZHANE ค่ะ ฟ้าอยู่กับ Aion V คันนี้นะคะ คันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกโปรแกรมคิดเซ็ตนะคะ ก็คือทั้งประหยัดงบและประหยัดเวลาค่ะ ก็คือเราเคลือบเซรามิกทั้งคันพร้อมติดฟิล์มกันรอยแนวปะทะนะคะ ซึ่งมีฟิล์มกันรอยฝากระโปรงกันชนไฟหน้านะคะ ในส่วนของฝีงานการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะคะ คงคอนเซปต์ร้านค่ะ พับได้พับชิดได้ชิดนะคะ ติดให้เหมือนไม่ติดพวกโซนพวกนี้ค่ะก็จะพับเก็บขอบให้ถึงที่สุดนะคะ เข้าชิดขอบมุมในนะคะ ติดเหมือนไม่ติดเนี่ยก็คือทำให้ใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็สวยงามด้วย ไฟหน้าเราก็จะติดเป็นแบบไดคัตคอมพิวเตอร์นะคะ ชุดพวกนี้ก็เป็นแบบไดคัตคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย ในส่วนของแก้มเราไม่ได้ติดฟิล์มนะ แก้มเนี่ยชิ้นนี้เราเป็นการเคลือบเซรามิก ก็จะเห็นข้อเปรียบเทียบได้เลยค่ะว่าเคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มกันรอยออกไปเนี่ยไม่แตกต่างกันนะคะ แค่ว่าการใช้งานค่ะ ฟิล์มกันรอยเนี่ยก็ตาม step เขาค่ะ คอนเซปต์เขาก็คือกันสะเก็ดหินนะคะ แต่เมื่อถึงเวลาต้องลอกออกค่ะ ก่อนที่จะทำการเคลือบเซรามิกนะคะ รถคันนี้เนี่ยเราก็มีการขัด cleaning กันก่อนนะคะ ขัดลบรอยทั้งคัน คันนี้เนี่ยออกป้ายแดงแล้วมาถึงร้านเลย และคันนี้เนี่ยชุด Piano Black เขาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ก็ขัดกันก่อน cleaning กันให้เสร็จนะคะ แล้วก็ค่อยเคลือบเซรามิกค่ะ คันนี้เป็นเซรามิก เก้า เอช นะคะ เราจะทำการทาสอง layer นะคะ แล้วก็ค่อยติดฟิล์มกันรอยค่ะ คันนี้นะคะมีเพิ่มเติมในการติดตั้งฟิล์มกันรอยภายในนะคะ พวกหน้าจอต่างๆนะคะ Piano Black สีดำเรามีการติดตั้งฟิล์มกันรอยภายในนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของช่องแอร์เราก็มีการติดฟิล์มกันรอยให้นะคะ พวกเบาะต่างๆ คอนโซลต่างๆเนี่ยพวกแผงข้างต่างๆเนี่ยเราก็มีการเคลือบบำรุงให้ทั้งหมดเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจโปรแกรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็สอบถามฟ้ากันเข้ามาได้เลยค่ะ ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะ inbox เพจ ZHANE นะคะ Line แอด ZHANE หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก ฟ้า ZHANE ยินดีให้คำแนะนำค่ะ